ครับอยากฟังมุมมองคุณท็อปครับว่า
ครับผม
AI อ่ะมันสามารถทำให้ธุรกิจเราเกิด business model ใหม่ๆได้
โอ้เหมือนกับเทคโนโลยีทุกตัวครับมันคือผมใช้คำว่าเทคโนโลยี ใหม่ๆคือเหมือนเวทมนต์นะครับ
อืม
เวทมนต์มันทำให้มนุษย์เรามีความสามารถพิเศษที่เราไม่เคยทำได้มาก่อน ใช่ไหมครับอย่าง พอเรามีมือถือปุ๊บมันก็ทำให้เกิดโมเดลใหม่ๆเช่น sharing economy เกิดขึ้นมาเพราะเราพกพา คอมพิวเตอร์ที่มัน powerful มากๆไปในกับเราได้ทุกที่ทุกเวลาก็ทำให้แชร์รถกับคนแปลกหน้าได้เกิดโมเดลเป็น Uber หรือ Grab ขึ้นมาแชร์บ้านกับคนแปลกหน้าได้เกิดโมเดลเป็น Airbnb ขึ้นมาใช่ไหมครับ หรือ Bitcoin Technology ใช่ไหมครับมันก็ทำให้เราโอนเงินข้ามประเทศได้ทันที เหมือนกับส่งข้อมูลข้อความถึงกันทันทีมันเป็นความสามารถพิเศษใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับAI นี่ยิ่ง powerful เข้าไปใหญ่เลยเป็นเทคโนโลยีที่ powerful มากยิ่ง powerful เท่าไหร่คาถามันยิ่งแรง
อืม
นะครับมันแทบจะมาเปลี่ยนแปลงทุกอุตสาหกรรมเลย พูดง่ายๆคือ ทุกคนกำลังจะมีมันสมอง ในระดับที่ฉลาดที่สุดเป็นมือขวาของทุกคนในทุกอุตสาหกรรมช่วยคิดแก้ไขปัญหาต่างๆในองค์กรในการช่วยคิดสร้าง business model ใหม่ๆ ข้างนอกองค์กร ในการ automate อะไรที่มันทำซ้ำๆในองค์กร นะครับคือมันแทบจะ ที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีมันจะ เหมือนกับเวทมนต์ที่ จะมีคาถา แต่ละคาถามันจะใช้เฉพาะของมัน ว่านี่ใช้สำหรับไล่เวทมนต์คาถาอะไรเพื่อแก้ไขปัญหาปัญหาหนึ่ง แต่ AI นี่มันเป็นเวทมนต์ที่เป็นคาถาที่ powerful ที่สุด มันสามารถที่จะใช้แทบจะทุก ปัญหาได้เลย ปกติอย่างเรื่องบล็อกเชนก็แก้ปัญหาเรื่องการไม่มี digital scarcity มันทำให้เราสามารถที่จะ tokenize ทำให้เรามี digital format digital file ที่จำกัดจำนวนได้ มันก็เลยเปลี่ยน มูลค่าเป็น digital format ได้ อินเทอร์เน็ตมันทำให้ข้อมูลเป็น digital format มันคนละคาถากันใช่ไหมครับ ซึ่ง 3D printing มันทำให้ marginal cost of production วิ่งสู่ศูนย์ แต่พูดถึง AI เนี่ย มันทำให้ marginal cost of computing เท่ากับศูนย์
อื
แล้วทุกอุตสาหกรรมคือใช้คอมพิวเตอร์ใช้
ม
computing หมดเลย computing power หมดเลยหัวสมองเรามนุษย์เราก็ contribute computing power white collar ทั้งหมด วิ่งสู่ศูนย์นะ marginal cost of computing มันก็เลยกลายเป็น operating system ของทุกอุตสาหกรรม มันคือเวทมนต์ที่ powerful ที่สุดในทุกคาถา นะครับ
แล้วดันใช้ง่ายที่สุดในหลายเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นด้วย
ใช่ แล้วมันก็เข้าถึงหมดทุกแพลตฟอร์มแล้วหลังจากนี้คือมันทั้งง่ายทั้ง powerful มันคือทุกคนจะเป็นเหมือนพ่อมดแม่มดกันแล้วในอนาคตอีกไม่นานนี้
แล้ว wave ของ AI เนี่ยเทคโนโลยีมันมีมาเรื่อยๆถูกไหมครับ wave AI นี่มันต่างจาก wave ที่ผ่านๆมาเยอะขนาดไหน
โอ้มันมีไม่เยอะนะครับที่ คือมันมีเทคโนโลยีใหม่มันออกมาตลอดแหละ แต่ส่วนใหญ่มันเป็น incremental อะดีขึ้นนิดนึงแบบมันจะก็บางทีมันก็มีคาถาบางอันที่แบบย้ายของนู่นนี่มันไม่ใช่ powerful คาถาที่แบบ ที่มัน powerful มากๆ ในรอบเท่าไหร่10-20 ปีมันจะมีเทคโนโลยีหนึ่งตัวที่มันจะ powerful ระดับทุกอุตสาหกรรมจะใช้อะยกตัวอย่างอย่าง 1990 ตอนนั้นคืออินเทอร์เน็ตแทบจะทุกอุตสาหกรรม คือไม่มีอุตสาหกรรมไหนไม่ใช่อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับหลังจากนั้นตั้งแต่ 1990 มา พอ 10 ปีให้หลังก็ปี 2000 มันก็คือสมาร์ทโฟนอะ ทุกอุตสาหกรรมใช้สมาร์ทโฟนหมดแล้วใช่ไหมครับขยับนิ้วโป้งอย่างเดียวแล้วลูกค้าในทุกการบริการ ไม่ต้องมีสาขาอะไรต่างๆ 2010 การมาของ blockchain technology เนี่ย powerful มากใช่ไหม cryptocurrency tokenization of everything Wall Street กำลังจะถูก automate ทั้ง Wall Street สามารถ automate ได้ด้วย blockchain พอ 2020 มาเนี่ย มันคือ AI เขาบอกว่า blockchain จะมา automate Wall Street การเงินทั้งหมด แต่ AI จะมา automate Silicon Valley อะนะครับซอฟต์แวร์ต่างๆ unlimited printing abilities ที่สามารถที่จะสร้างซอฟต์แวร์โค้ดเองได้โดยที่ไม่ต้องมีโค้ดนานๆที่จะมี powerful the most powerful technology ที่ตอนนี้ไปที่ไหน Elon Musk บอกว่า Mark Zuckerberg จับมือซื้อ OpenAI ไหมใช่ไหมครับ คือทุกคนแข่งกันหมดแล้วว่าใครจะมี AI power มากที่สุดใช่ไหมครับ ที่จะเป็นคนที่คุมอำนาจโลกต่อไป มันถึงขั้นระดับรัฐบาลที่จีนกับอเมริกามาแข่งกันด้วยซ้ำไปว่าหัวเว่ยคุณอย่ามา spill over knowledge ให้กับ NVIDIA นะ NVIDIA คุณห้ามแชร์ knowledge ความรู้มาให้ที่หัวเว่ยนะ Chinese wall เนี่ย ring fence TSMC แย่งกัน ทุกคนกำลังผลักดันเรื่องของ AI เป็น agenda หลักของประเทศกันหมดแล้ว มันไม่ใช่เทคโนโลยีทุกตัวที่จะประกาศเป็นกระแสหลักแล้วก็ เป็น main agenda ของทุกประเทศ ที่ใส่เข้าไปใน roadmap ของประเทศเลย ในทุกๆประเทศตอนนี้นะครับ